วิธีเดินทางจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปเดอะมอลล์งามวงศ์วาน วิธีที่ 1 รอรถเมล์ฝั่งเกาะพหลโยธิน นั่งรถเมล์สาย 63 หรือสาย 522 63 มีรถธรรมดา สาย 22 มีแต่รถปรับอากาศนะคะ ค่าโดยสารประมาณ 8 บาทถึง 25 บาท วิธีที่ 2 รอรถเมล์ฝั่งเกาะดินแดง นั่งรถเมล์สาย 69 ค่าโดยสารประมาณ 20-25 บาทค่ะ วิธีที่ 3 ขึ้นรถไฟฟ้าจาก BTS อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปลง BTS หมอชิต แล้วรอรถเมล์ฝั่งสวนจตุจักร นั่งรถเมล์สาย 104 หรือสาย 134 นะคะ ค่าโดยสารประมาณ 47-53 บาทค่ะ